ปุ๋ยเคมีสูตร 13 13 21 ถือว่าเป็นปุ๋ยเด่นในเรื่องของการติดดอกออกผล แต่เฮาคนเกษตรอินทรีย์สิไปซื้อปุ๋ยราคาแพงๆ มาใส่กันเฮ็ดหยัง ในเมื่อของดีของเฮาก็อยู่ในครัวครับพี่น้อง ของดีที่ว่านี่ก็เป็นต้นว่าเปลือกไข่แล้วก็เปลือกกล้วย แต่เฮาโยนไปจั่งซี้พืชเขากินบ่ได้เด้ ต้องผ่านกระบวนการหมัก ดังนั้นเฮามีสูตรหยังหมัก มาเบิ่งนำกันในคลิปนี้ครับ ดังนั้นเฮามาเบิ่งสูตรส่วนต่างๆ ที่จะผสมลงในกันในมื้อนี้ เป็นส่วนต่างๆ ที่อยู่ในครัวของเฮาเองนี่ล่ะพี่น้อง อันดับแรกน้ำหมักซาวข้าวซะก่อนเด้อ น้ำซาวข้าว น้ำหมักข้าวที่เฮาใช้อยู่ทุกมื้อนี่เก็บไว้อย่าเพิ่งทิ้งเด้อ อันดับที่สองนั่นคือเปลือกไข่เป็นแหล่งแคลเซียมสูงเด้อพี่น้อง เปลือกไข่ที่เฮาใช้เจียวใช้ต้มกินอยู่ทุกมื้ออย่าเอาทิ้ง เก็บเปลือกไข่ไว้ แต่ว่าก่อนใช้ก็เอามาบีๆ ให้มันละเอียดส่ำนี้ซะก่อน ใส่ปริมาณ 1 กิโลกรัมเด้อครับ จากเปลือกไข่มาเป็นเปลือกกล้วย ซึ่งเป็นแหล่งโพแทสเซียมสูง นอกจากได้เปลือกกล้วยแล้ว ถ้าได้กล้วยงอมๆ ซึ่งมีเนื้อมีหนังแบบนี้ได้ยิ่งดี เพราะว่าเฮาสิอาศัยความหวาน ความหวานจากกล้วยจะเป็นแหล่งเลี้ยงจุลินทรีย์โอกาสต่อไป ลำดับต่อไปจุลินทรีย์ไบโอติกจำนวนกว่า 30,000 ล้านโตพุ้นเด้อพี่น้อง ก็คือนมเปรี้ยวขนาด 300 ml นี่ละ ราคาบ่กี่บาทดอก นี่คือหัวเชื้อจุลินทรีย์ของเราครับ อย่างว่าล่ะเนาะพี่น้อง จุลินทรีย์ไบโอติกเขากินน้ำตาล นอกจากอาศัยความหวานจากกล้วย เฮาก็สิเสริมน้ำตาลทรายแดงให้เขาไปครึ่งกิโลกรัมครับ ให้ดียิ่งขึ้นไป มีปั้นข้าวเหนียวให้นำจักปั้นก็ดีเด้อพี่น้อง เพราะว่าผู้ใดก็ว่าข้าวเหนียวมันน้ำตาลสูง จุลินทรีย์เขากินน้ำตาลครับพี่น้อง เบิ่งคลิปนี้ไปพี่น้องหลายคนก็สิสงสัยว่า เอ๊ะ น้ำซาวข้าวใส่ปริมาณเท่าใด น้ำซาวข้าวที่ใส่จำนวน 20 ลิตรเด้อพี่น้อง 20 ลิตร พี่น้องก็สิสงสัยไปอีกว่าครอบครัวส่ำนี้สิกินข้าวส่ำนี้ เอาน้ำซาวข้าวมาจากไสตั้ง 20 ลิตร วิธีการก็เฮ็ดง่ายๆ ก็เติมน้ำซาวข้าวลงไปซะก่อน แล้วเอานมเปรี้ยวกับน้ำตาลเป็นการเลี้ยงไว้ สะสมไปเรื่อยๆ จนครบ 20 ลิตรแบบนี้เด้อพี่น้อง หลังจากได้วัตถุดิบต่างๆ เรียบร้อยแล้วก็ผสมรวมๆ ลงไปใส่ในถังหมัก การหมักก็อย่าปิดฝาสนิทเด้อพี่น้อง ปิดไว้ให้มันคายแก๊สได้ ดังนั้นการใช้งานก็คือหมักตั้งแต่ 7 วันถึง 10 วัน หรือถ้ายิ่งดีขึ้นไป หมัก 1 เดือนไว้ได้ยิ่งดีครับ หลังจากผ่านกระบวนการหมักแล้ว เฮาสิได้น้ำหมักกลิ่นหอมอมเปรี้ยวสีขาวๆ ขุ่นๆ แบบนี้ หอมเป็นตาแซ่บตาแซ่บ วิธีการใช้เด้อพี่น้อง บัดทีนี้เฮาสิมาเบิ่งวิธีการใช้สำหรับเร่งให้เขาติดดอกออกผล ว่าเฮาใช้อัตราส่วนเท่าใด สำหรับฉีดพ่นทางใบ อัตราส่วนหัวเชื้อ 20 ถึง 40 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทางใบ ลดราดทางดิน อัตราส่วน 50 ถึง 100 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร เฮ็ดแบบนี้ทุกๆ 7 ถึง 10 วัน ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ผลหมากรากไม้ของเฮาดกแบบนี้ดีนักแลครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง พอสิเฮ็ดใช้อยู่ในครัวเรือน พอสิเฮ็ดได้บ่ เป็นสูตรที่เฮ็ดง่ายๆ นำสิ่งที่เหลือใช้จากอยู่ในครัวของเฮา มาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ทุกอย่างมันมีประโยชน์อยู่ในตัวของมันเอง อยู่ที่ว่าเฮาสิรู้จักคุณค่าหรือว่าวิธีการนำมาใช้มากน้อยส่ำใด สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันออกไปให้พี่น้องผู้อื่นเพิ่นได้ฮู้ได้เห็นได้เฮ็ดใช้ตามๆ กัน เพื่อความกินดีอยู่ดีของพี่น้องเกษตรกรไทยอย่างเฮา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน